สวัสดีครับ มาแล้วครับกับ iOS 15.3 ตัวเต็มที่หลายคนรอคอย หลังจากที่ Apple ปล่อย iOS 15.3 เวอร์ชันเบต้ามาให้ทดสอบกันตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมา ตอนนี้ Apple ปล่อย iOS 15.3 ตัวเต็มมาให้ผู้ใช้ iPhone ทั่วโลกได้อัปเดตกันแล้วครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้มีอะไรใหม่ แก้ไขอะไรบ้าง เพื่อนๆ สามารถดูคลิปรีวิว iOS 15.3 ตัวเต็ม ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับสำหรับ iOS 15.3 ตัวเต็ม รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS 15.2.1 ตัวเต็ม ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่ จะแตกต่างกันแค่ไหน จะชวนให้อัปเดตต่อหรือไม่ ไปชมกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 5 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 15.3 บน iPhone SE รุ่นแรก ทำความเร็วในส่วนของ CPU ทั้ง Single Core และ Multi Core ลดลงทั้งคู่ โดย Single Core ลดลงเล็กน้อย และ Multi Core ลดลงพอประมาณครับ เราไปดูผลการทดสอบ GPU กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก เพิ่มขึ้นพอสมควรเลยครับ ผลการทดสอบในครั้งนี้ ความเร็วค่อนข้างจะแกว่ง ความเร็วเป็นแบบนี้แบตเตอรี่จะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมแค่ไหนไปชมกันเลยครับสำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้ง iOS 15.3 ตัวเต็มบน iPhone SE รุ่นแรกปรากฏว่าสูบแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นอีกนิดครับ โดยใช้ไป 12% เหลือ 88% ในขณะที่ iOS 15.2.1 ใช้ไป 11% เหลือ 89% และ iOS 15.2 ตัวเต็มทำได้ดีกว่าครับ ใช้ไป 8% เหลือ 92% แต่เมื่อเทียบกันแล้วก็ยังดีกว่า iOS 15.1 ตัวเต็ม ที่ใช้ไปถึง 14% เหลือ 86% การอัปเดตเป็น iOS 15.3 ตัวเต็มบน iPhone SE รุ่นแรกนี้ ความเร็วโดยรวมไม่ได้แย่อะไรนะครับ แต่ก็สูบแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนิดๆ แต่ก็แนะนำว่าอัปเดตจะดีกว่าครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งาน ปกป้องข้อมูลส่วนตัวของเราได้มั่นใจยิ่งขึ้น เพื่อนๆลองตัดสินใจกันดูนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ